พรรคพลังประชารัฐแถลงเปิดนโยบาย รับปากหากได้กลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะสานต่อบัตรประชารัฐ พร้อมกับเพิ่มเงินเป็น 700 บาทต่อเดือนทันที พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พร้อมแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
กำลัง รวมกลุ่มผู้มีอุดมการณ์เดียวกัน
แถลงเปิดตัวนโยบายการหาเสียงเลือกตั้งปี 2566 ตามสโลแกน
เราได้ร่วมกันสร้างบ้านนี้ เป็นสถาบันการเมืองที่มั่นคงและเข้มแข็ง
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกที่
ในการสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
นำเสนอนโยบายสานต่อ 3 พันธกิจหลักเพื่อประชาชน คือสวัสดิการประชารัฐ จากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนเศรษฐกิจประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐ
สร้างความสามารถและโอกาสที่เท่าเทียม
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ได้ผลักดันนโยบายหลายด้าน
และสังคมประชารัฐ
ทุกมิติเพื่อประชาชน
สงบสุขเข้มแข็งแบ่งปัน
ภายใต้สาม
พร้อมขับเคลื่อนนโยบายบัตรประชารัฐ ด้วยการเพิ่มเงินเป็น 700 บาทต่อเดือน เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครัวเรือน รวมถึงเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านสวัสดิการ
เป็น700 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศที่ชักหน้าไม่ถึงหลังในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐพร้อมลงมือทำทันทีขอบคุณครับ700